นี่นะฝรั่งนะได้กินแล้วนะที่ห่อไว้นะครับ โอ้สองลูกสามลูกนะ ไม่สวยแต่ก็ได้กินอยู่นะครับ มีหลายลูกอยู่
โอ้ลูกนี้ใหญ่สวยอ่ะ นี่ลูกนี้น่ากิน
สวยงามนะครับ นี่ผลผลิตของเรานะ
ลูกไม่สวย แตกละ
ปลอดสารนะ นี่นะครับ ได้อยู่นะครับ
เดี๋ยวจะตัดจะอม บางที
อ่ะ
ใช่
ก็ตัดเนี่ยก็ถ่าย
ไม่ได้หรอก
นี่นะครับตัดไปเลยนะ โอ้นิ่มแล้วนะครับ ได้อยู่ได้กินนะ วางก่อน ดอกหน้าตาขี้เหร่ข้างนอกขี้เหร่นะ
อันนี้แตกน่าจะแก่เกินไป
แต่ข้างในโอเคนะครับอร่อย อันนี้มันจะไม่กรอบนะพวกนี้มันจะนุ่ม
แตกแล้ว
แต่
แก่จัด
เสียดายนะครับ แก่จัดนะครับผมแต่ ใช้ได้อยู่กินได้นะ
ไม่สวย
นี่นะครับ สวยงามลูกใหญ่ๆฮะใหญ่นะครับเนี่ย โอเค
จะได้กินแล้วค่ะ
ได้กินนะครับเนี่ยอย่างน้อยก็ไม่ต้องซื้อนะฮะ อันนี้เดิมทีมันจะเป็นไส้แดงนะ ลูกแรกที่ได้มาไส้แดงนะพอเนี่ยรุ่นต่อไป ไส้ขาวก็แปลกดีนะครับ สายพันธุ์เขาจะเป็นไส้แดงนะ ลูกปีแรกนะแดงนะใครพอจะรู้บ้างว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ ได้อยู่นะ2 โลเนี่ย2 ลูกโลเนี่ยได้อยู่นะ
โอ้เกิน
เดี๋ยว ลูกแตกนี่เดี๋ยวเราจะไปแกะกินนะ กินสดๆที่สวนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวไปล้างก่อนนะครับ โอเคเรียบร้อย
ใช่